ครับพี่น้องนี่เทือกเขาพนมดงรักพี่น้อง มื้อนี้สิพาขึ้นมาดงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับขามเขาลูกนี่ไปก็เป็นเขตเขมรพี่น้อง ครับนี่แถวบ้าน พนมดงรักครับเบิ่งสวนยางครับมีแต่สวนยางพี่น้องเบิ่ง นี่แหละครับนี่ มื้อนี้ก็สิขึ้นดงครับพามาหามิ้ม จากนี้ไปเขมรก็ จากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ก็ประมาณ30กิโลครับถึงเขตเขมรครับ ประมาณนี้แหละครับบ่ถึงดอกมากครับประมาณ20กว่าโลครับ นี่ครับเส้นทางนี่ไปเขมรครับ พนมดงรักพี่น้อง แถวนี้เขาปลูกยางหลายครับ บ้านภาคใต้พุ่นแล้วพุ่น มีแต่ป่าย่างครับบ่ได้โละออกเขาก็ปลูกมันพี่น้อง ครับผมเดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเลาะเบิง หมองเก่าครับหมองที่เคย ไปเบิงมื้อนั้นครับที่ตากล้องเจ็บขามื้อนี้ก็สิพาไปเบิงอีกเทื่อนึง ว่าสิมีหรือบ่พี่น้อง ไปพี่น้องติดตามไปเบิงนำกัน ไปหาเบิง มันสิได้บ่มื้อนี้ มาแต่เช้าพี่น้องยานแดดมันร้อนครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ สิพามาหามิ้มครับมาผดงบงเก่าบงเคยมาเมื่อก่อนนี่ครับ ที่ หาได้น้อยเดียวพี่น้องได้ด่างหนึ่งบักไงนั่นแหละมื้อนี้ก็สิลองมาเบิ่งครับพี่น้องแต่ว่า คือจะมีห้อยเขามาหาครับนี่ ครับมีคนมาหาก่อนกับบ่จักนี่ครับเห็นแต่ขวดน้ำนี่ ครับ แต่ว่าก็รอมั้งครับ มันก็บ่เบิดดอกมันก็สิเหลืออยู่มั้งครับแต่ว่าก็ สิเหลือหน่อยครับหรือก็สิบ่มีเลยก็ได้อาจจะบ่เห็นก็ได้พี่น้องเพราะว่ามีคนมาหาแล้ว เตรียมอุปกรณ์ก่อนครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็สิเอาเลื่อยมานำหาพ่อกิ่งใหญ่มื้อนั้นพ่อกิ่งใหญ่ครับนี่ก็สิบ่ขาดนี่ครับ เลื่อยก็มานำเอาอุปกรณ์เตรียมพร้อมครับ ธูปครับ ธูปเฮา ครับ พี่น้อง เอาน้ำไปพร้อมครับ น้ำ ครับถุงไว้ใส่ครับบ่เอาอันนี้มากครับผูหิวยากครับ ใบใหม่มันหล่นใส่พี่น้อง หล่นใส่หลายครับ อันนี้หมดเลยผม ไปครับไปลุยเลย เอาบ่ต้องรอ รอบ่ได้ครับเดี๋ยวฮ้อน แดดฮ้อนแห้งครับไปลองหาเบิ่งพี่น้อง สิพอบ่ ไป คือจังห้อยมีคนมาหาพี่น้อง เห็นห้อยเขานั่งกินน้ำอยู่ ไปพี่น้องไปต่อครับ ไปต่อไปต่อ ไปต่อเบิ่งพี่น้อง ไหนอยู่ข้างล่างนะครับ นี่บ่ ไปครับ ไปต่อพี่น้อง ครับพี่น้อง พอแล้วครับด่างหนึ่งพี่น้อง นะครับโอ้ยด่างมาไกลเลย นี่พอแล้วพี่น้อง ด่างบ่อื่นเลยพี่น้องเอ้ย พอแล้วครับด่างหนึ่งแล้วนะ พี่น้องด่างบักไงเลยพี่น้องมาเอากันเลยพี่น้องเอาเลย พี่น้องด่างบักไงพี่น้อง เอาเลยครับเอาเลย ไหนการแล้วครับ เอาเลยครับ โอ้ด่างบักงามครับบักไงเลยนี่ครับ โอ้โหเลยพี่น้อง เอาเลยครับ ทุบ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  ทุบล้นทุบล้น ทุบล้นพี่น้องทุบล้น ด่างบักไงเลยครับ โอ้โหเลยครับยางครับ อยู่ใกล้ๆกันกับมองเก้าอะครับ พี่น้องอยู่ใกล้กันกับมองเก้าเลย แต่ว่ามือนั้น ตากล่องโต๊ะห่วยครับ พี่น้อง อยู่ไกลๆของเก่าเลยครับ เอาเลยครับ โอ้ยตกอีกแล้ว โอ้ยอยู่ไกลๆกันพี่น้องแต่มันหาดีๆมือนั้นก็ได้หลายด่าง ถือว่า บ่เป็นหยังครับ ตัดออกเลยพี่น้อง น้ำเล็บแมวพี่น้อง หุกคลาในจังน้อยเลยครับเด้อมือหนึ่งถือกล่อง ครับ ตัดออกดีๆครับพี่น้อง การขูดครับ นี่ครับพี่น้องต้นถูก ต้นถูกเจ้าน้อยพี่น้อง ครับ โอ้ยน้ำเล็บแมว ตัดออกเลยครับ โอ้ย หนามเล็บแมวครับพี่น้อง อยู่นำหนาม โอ้ ยากในจังหน่อยครับ อยู่นำหนามครับ หนามเล็บแมว หนามเล็บแมวพี่น้อง โอ้ย กรรไกรกันเนาะ หนามเล็บแมวพี่น้อง หักเลยครับ บ่เป็นหยังครับ ซ่างมัน ซ่างมัน นิดหน่อยครับ พี่น้อง ผม อันนี้จังหน่อยเด้อครับเด้อ โอ้ย กิ่งใหญ่ครับ กิ่งอย่างใหญ่เลย เราตัดอันนี้ออกก่อน โอ้ หนีบขาดบ่เนาะ พี่น้องเอ้ย กิ่งมันใหญ่ครับ โอ้ กิ่งใหญ่แฮงครับ กิ่งใหญ่แฮง กิ่งใหญ่อีหลี พี่น้อง กิ่งมันใหญ่ หนีบขาดบ่ครับนี่ ครับเอ้ย หนีบบ่ขาดดอกครับ หนีบบ่ขาดครับผม โอ้ย ใส่เลื่อยครับ ใส่เลื่อย พี่น้อง พ้ออีกแล้วด่างหนึ่งครับนี่ นี่ นี่ โอ้ย ด่างอย่างงามเลยพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับนี่ นี่ อย่างใหญ่เลย ใกล้ๆ กันพี่น้อง ใกล้ๆ กันนี่ครับ พ้ออีกด่างหนึ่งครับ อุ้ย อย่างดำๆ ด่างผม อย่างดำๆ ครับ บนนั้น โอ้ย เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งครับ เบิ่งเอาตัวนี้ก่อนครับพี่น้อง ครับผมเอาตัวนี้ก่อนเด้อ ได้อีกด่างหนึ่งแล้วครับพี่น้องนี่ เอายากจักหน่อยนะพี่น้อง โอ้ย แตกเบิดเลย ครับ ไม้มันใหญ่พี่น้อง ต้องได้เลื่อยเอา นี่ครับ อยู่หม่องนี้ ได้อีกด่างหนึ่งพี่น้อง อีกด่างหนึ่งแล้วครับ อีกด่างหนึ่งแล้ว เก็บก่อนครับ เก็บก่อน พี่น้อง ใส่ถุงก่อน น้ำหวานแตกแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกด่างหนึ่งครับ ไปหาไปเรื่อยๆ เนาะ ต่อจากนี้ก็เฮาเก็บมิ้มเก็บหยังแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งอีกครับพี่น้อง พี่น้อง คนหนึ่งเห็นดำๆ ครับ ไปเบิ่งก่อนพี่น้อง ไปเบิ่งก่อน เห็นดำๆ ครับพี่น้อง หามันแม่น ย่างผ่านมาเมื่อกี้ครับ ไปเบิ่งก่อน แม่นบ่ ดำๆ เห็นส่งสีดำๆ โอ้ย อยู่ใกล้ๆ กันเลยพี่น้องเอ้ย บ่นั่นได้ เห็นดำๆ บ่นี่ เห็นบ่ครับ แม่นบ่ แม่นบ่ ดำๆ แม่นบ่ครับ แม่นบ่ เห็นดำๆ พี่น้อง เห็นดำอยู่วางนี่แหละ นี่ครับพี่น้อง โอ้ยางงามเลยพี่น้อง ยางงามเลยครับด่างนี่ครับ เอาครับตัวนี่ น้องครับนี่ยางงามเลยครับ เอากระสิมา ใส่ถุงเลยครับพี่น้อง ครับผม นี่ครับ วางก่อน ครับนี่ นี่ครับโอ้ยางงามเลยครับพี่น้อง ไปอีกด้านหนึ่งครับพี่น้อง ไปแล้วครับโอ้อยู่แต่น้ำน้ำเล็บแมวพี่น้อง โอ้ลำบากแห้งด้านที่3แล้วครับ เอาเก็บก่อนครับพี่น้องเก็บก่อน น้ำหวานไหลออกแล้วครับ ครับผมเก็บก่อนครับก่อน พี่น้องห่อแห้งครับ ห่อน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  มา3ห้างแล้วครับพี่น้อง3ด่างแล้ว ครับเดี๋ยว นั่งพักกันหน่อยก่อนครับ ห่อนแห้งอีหลี40กว่าองศาพี่น้องมื้อนี้ หาหมองนั่งพักก่อนครับเดี๋ยวค่อยลุยต่อไปหารถลงไปหารถ ได้เพิ่มอีกจัก ด่างสองด่างแน่ครับแค่นี้เนาะครับเนาะ โอ้ย หาบริเวณดอกพี่น้อง มันฮ้อนครับ แต่โซนนี่ผมว่าอยู่มันตรงนี้หลายนี่ครับ ใส่ไปเลยรวมๆแล้ว4ด่างครับพี่น้อง ไปแล้วไปเบิ่งก็ได้ ครับกินน้ำก่อนเจ้าน้อยพี่น้องหามองนั่งครับกินน้ำก่อน โอ้ยฮ้อนแห้งครับ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อน เจอ มันฮ้อนแห้งพี่น้องเฮ้ย แดดตาเปียกเลย หามองน้ำพักกินน้ำก่อนครับพี่น้อง กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน ฮ้อนแห้งครับเอาไว้ โอ้ย3ด่างพี่น้อง3ด่างแล้วครับ กินน้ำก่อน โอ้ย ครับ ผมพี่น้องเอ้ย ขี้เหล็กก็ได้ครับนี่ ขี้เหล็กก็ได้ไปแกล้งแล้วครับมื้อนี้ เนี่ยขี้เหล็ก ครับ พี่น้องกินน้ำก่อน เฮ้ยฮ้อนแห้ง ครับพี่น้องฮ้อนแห้งฮ้อนแห้ง เอาพี่น้องกินน้ำก่อนโอ้ย ก็หายแต่น้ำ โอ้ย โอ้ยฮ้อน ได้3ด่าง พักก่อนจักหน่อยพี่น้อง พักก่อน พักเมื่อยก่อนครับ จักหน่อย ฮ้อนแฮงพี่น้อง ฮ้อนแฮง ฮ้อนครับ ฮ้อน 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 กรรไกรก็หักพี่น้องเอ้ย เฮ็ดลำบากแฮง เอามีดปาดเอาพี่น้อง ครับผม พักก่อน ฮ้อนแฮง ได้แล้วครับ สามด่างแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็ใส่ถุงครับ หน้านี่มัน แดดมันฮ้อนครับ มันละลายครับ ละลายแล้วมันละลายใส่ถุงเนาะ เฮาก็แยกออกพี่น้อง แยกออกเลยครับ นี่น้ำหวานมันครับ น้ำหวานครับ นี่ นี่คือน้ำหวานมัน เฮาก็แยกใส่ถุงนี่ไว้ครับ เนาะ ต้องแยกออกไว้พี่น้อง มันฮ้อนแฮงครับ มันละลาย เบิ่ง เบิ่งมันละลายออก นี่ครับ อันนี้ก็ด่างมัน แยกออกไว้เลยครับพี่น้อง จะได้แล้ว มันต้องแยกนี่ครับ ด่างมัน สามด่างพี่น้องใหญ่ๆ มีแต่ด่างงามๆเลยครับ ครับ ผมแยกออกไว้ มันเหี่ยครับ มันเหี่ยใส่ถุงนี่ นี่ครับ เหี่ยใส่ถุงซางมัน ครับ มันตรงมานี่มันต้องเฮ็ดจังซี่แหละครับ ไปเอากะต่ามาบ่ได้ดอกครับ ถ้าใส่กะต่านะ เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยเลยพี่น้อง เรียบร้อยเลย ตามันฮ้อนแฮงครับ น้ำหวานก็สิย่อยออกเบิด มาเมษาพฤษภาแล้วครับ เดือนพฤษภาแล้ว มีเวลาหาอยู่อีกหน้อยนึงครับ ปีนี้คือฝนสิทิ้งช่วงอยู่ ไปพี่น้อง ออกเดินต่อจักหน่อย เดี๋ยวงูไปหารถแล้วครับ บ่ไหวเนาะ มันฮ้อนครับ กรรไกรก็เสีย กรรไกรหนีบก็หนีบไม้ใหญ่โพดครับ หักโกะโลด ไปพี่น้อง เลาะหาเบิ่งอีกจักหน่อยครับ จังได๋ก็แวะเมือบ้าน ไปพี่น้องไป ไปบุกเบิ่งอีกจักหน่อยครับ ไปเพิ่มอีกจักด่างหนึ่งก็ยังดีครับ ไปพี่น้องไป โอ้ย ไปครับ ออกเดินทางต่อพี่น้อง เดินทางต่อครับ เดินหาเบิ่งครับ โอ้ มีแต่หนามพี่น้อง มีแต่หนามเล็บแมวพี่น้อง แถวนี้มันหลายอีหลีเลยครับ แต่ก่อนผมมาตัดไม้ โอ้ย พี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ นะครับนะ พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ พี่น้องนะ โอ้ย นะครับ ด่างบักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ มีแต่งามๆครับ เดี๋ยวไปเตรียมของก่อนพี่น้อง เตรียมของก่อน นี่พี่น้อง ได้มาแล้วครับ อีกด่างหนึ่งพี่น้องนี่ ครับ อุ้ย งามครับ น้ำหวานเต็มเปี้ยเลย ครับ อุ้ย นี่ งามครับ งาม เดี๋ยวเก็บใส่ถุงก่อนครับ โอ้ย ฮ้อนแฮง นี่ครับ โอ้ ด่างงามครับ งามพี่น้อง งามงามงาม อย่างงามเลยครับนี่ โอ้ อย่างงามเลยพี่น้องนี่ ครับ เดี๋ยวเก็บใส่ถุงก่อน ไปพี่น้อง ออกเดินทางต่อครับ สี่ด่างพี่น้อง ไปครับ ลองหาเบิ่งอีกจักหน่อย โอ้ย ฮ้อนแฮงครับ ฮ้อน ฮ้อน ครับ ครับ หาเบิ่งอีกจักหน่อยครับ ว่าแล้วหม่องนี้มันต้องมีหลายครับ แต่ก่อนกี้มันเป็นโซนมันพี่น้อง โซนมิ้มในบ่อนนี้ แต่สมัยก่อนที่ผมมาเหมาตัดไม้เพิ่นครับนี่ เหมาตัดไม้ป่านี่แหละครับนี่ ป่ายูคาป่านี่แหละครับนี่ ประมาณ 30 กว่าไร่ครับ แต่ก่อนโอ้ หลายปีแล้วพี่น้อง วันนี้ผมคิดพ้อ คิดพ้อก็เลยมาหาครับ มาลองเบิ่ง มามื้อนั้นก็ได้ด่างหนึ่งครับ มามื้อหลังนี่ก็สามแล้วครับ สามสี่แล้วครับ สี่ด่างแล้ว ครับผม เดี๋ยวลองหาเบิ่งอีกจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ครับผม ฮ้อนแฮงครับ สู้แดดบ่ไหว ก็สิเที่ยงแล้วครับ เดี๋ยวก็สิออกไปหารถเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ครับผมมาฮอดรถแล้วครับตอนนี้ โอ้ย สิคงสิเอาแค่นี้แหละพี่น้อง บ่ไหว แดดฮ้อนแฮงครับ สู้บ่ไหว ออกมาหารถแหละครับ เตรียมสิกลับบ้าน ครับผม ออกมาแล้ว ออกมาหารถแล้วพี่น้อง ครับ มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งผลงานครับ สี่ด่าง ได้สี่ด่าง เอาไปเบิ่งบ้านเนาะครับเนาะ ฮอดบ้านค่อยแกะเบิ่งดีๆครับพี่น้อง อยู่บนนี้ก็ฮ้อนแฮงครับพี่น้อง ก็กดติดตามในเด้อพี่น้อง กดติดตามให้ช่องประพันธ์แดนอีสานครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีหยังดีๆก็สิเอามาให้เบิ่งอีกพี่น้อง ครับผม มีหยังก็คอมเมนต์มาครับ อยากให้เฮ็ดจั่งใดครับ ให้ไปตีเบ็ดหรือว่าสิให้ไปเฮ็ดอีหยังก็คอมเมนต์มาเบิ่งพี่น้อง คอมเมนต์ได้ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม สบายดีสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง มีเงินมีทองใช้เหลือเฟือครับ ครับ กลับบ้านก่อนครับ ครับผม แค่นี้แหละคลิปนี้ครับผม ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย นี่ครับพี่น้องผลงานมาหอดบ้านแล้วครับพี่น้อง นี่ครับน้ำหวานโอ้ยมันอันนี้แตกหมดพี่น้องมันหอนแห้งฮะสู้หอนบ่ไหวก็เลยกลับบ้านเบิ่งครับนี่น้ำหวานมัน นี่ เฮ้ยครับเดี๋ยวค่อยกรองเอาน้ำหวานมันครับนี่ ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ได้สี่ด่างพี่น้องมีแต่งามๆครับนี่ ครับสี่ด่างพี่น้องนี่มิมมิมมิมนี่ มิมครับ สี่ด่างพี่น้องนี่เว้ย ครับ นี่พี่น้อง ได้สี่ด่างพี่น้องเอาถ่ายนี่ นี่เบิ่ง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 ไกลๆนี่ พี่น้อง นี่ครับ เอาครับ กดติดตามเลยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ กดติดตามนะครับ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ คอมเมนต์ได้ครับ อยากให้เฮ็ดหยังต่อก็คอมเมนต์ได้พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย